แดงบวกนะคะ ดำลบนะคะ ปรับ volume เพื่อเพิ่มอัตราการชาร์จให้เร็วขึ้น ตอนนี้ชาร์จผ่านไป ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เครื่องชาร์จไฟเข้าไป แปด แอมป์นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเพจมีสินค้าตัวใหม่ล่าสุดของเพจมาแนะนำนะคะ คือเครื่องชาร์จและฟื้นฟูแบตเตอรี่อัตโนมัตินะคะ ยี่ห้อ Mister Charger นะคะ เป็นระบบไมโครคอมพิวเตอร์นะคะ ตัวนี้ รุ่นนี้สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ทั้ง สิบสอง โวลต์และ ยี่สิบสี่ โวลต์นะคะ ขนาดเล็กตั้งแต่ หก แอมป์จนถึง สี่ร้อย แอมป์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบตน้ำ แบตกึ่งแห้ง แบตแห้ง แบตเจล แบต deep cycle หรือแบตน้ำกรดทุกชนิด และตัวนี้สามารถชาร์จแบต เอ จี เอ็ม นะคะ คือแบตรถยนต์รุ่นใหม่ที่มีระบบ Start Stop ได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ถ้าลูกค้าเผลอคีบผิดขั้วนะคะ ตัวเครื่องจะมีเสียงเตือนให้นะคะ เริ่มต้นการใช้งานนะคะ คีบแบตนะคะ แดงบวกนะคะ ดำลบนะคะ รุ่นนี้ลูกค้าจะถอดหรือไม่ถอดขั้วแบตของรถยนต์ก็ได้นะคะ ต่อไปให้ลูกค้าสังเกตเลขบอกโวลต์นะคะ ว่าแบตของเราเหลือกี่โวลต์นะคะ ส่วนลูกนี้เหลือ เก้าจุดเจ็ด โวลต์นะคะ ส่วนไฟ สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์นะคะ เครื่องจะเลือกให้เองอัตโนมัตินะคะ ลูกนี้อยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะคะ ลูกค้า ก่อนเสียบปลั๊กเช็คสวิตช์ตัวเครื่องก่อนนะคะ ลูกค้า สวิตช์ตัวแรกนะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม นะคะ ฝั่งขวาจะเป็นแบตเตอรี่ทุกชนิดยกเว้น เอ จี เอ็ม นะคะ ลูกนี้เลือกฝั่งนี้นะคะ สวิตช์ตัวที่สองนะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นโหมดกระตุ้นนะคะ ฝั่งขวาจะเป็นโหมดชาร์จอัตโนมัตินะคะ ลูกนี้เลือกชาร์จอัตโนมัตินะคะ ในกรณีที่แบตเตอรี่มีโวลต์ต่ำหรืออุณหภูมิต่ำมากให้เลือกโหมดกระตุ้นนะคะ แต่ควรใช้งานไม่เกิน สิบห้า นาที และต้องปรับมาเป็นโหมดอัตโนมัตินะคะ เสียบปลั๊กได้เลยนะคะ เครื่องนี้ใช้กำลังไฟชาร์จอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด โวลต์นะคะ และใช้กระแสชาร์จอยู่ที่ หกจุดแปด แอมป์นะคะ ไฟ แอล อี ดี ตรงนี้จะกระพริบนะคะ รุ่นนี้สามารถปรับ volume เพื่อเพิ่มอัตราการชาร์จให้เร็วขึ้น หรือลดอัตราการชาร์จเพื่อถนอมแบตเตอรี่ได้นะคะ และที่สำคัญมากๆนะคะ เครื่องตัวนี้สามารถวัดอัตราสะสมของไฟชาร์จว่าเข้าไปให้แล้วกี่แอมป์นะคะ ซึ่งจะทำให้เราทราบว่าแบตเตอรี่ของเราเก็บไฟจริงๆได้กี่แอมป์นะคะ ตอนนี้ชาร์จผ่านไป ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เครื่องชาร์จไฟเข้าไป แปด แอมป์นะคะ ถ้าเต็มแล้วเครื่องจะตัดให้เองอัตโนมัตินะคะ ไฟชาร์จที่กระพริบตรงนี้จะดับลงนะคะ และช่องกระแสตัวเลขจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ แอมป์นะคะ ถ้ากระแสไม่เป็น ศูนย์จุดศูนย์ เช่นเหลือ ศูนย์จุดสาม ค้างไว้ตลอดเลย แสดงว่าแบตเตอรี่ลูกค้ารั่วที่อัตรา ศูนย์จุดสาม แอมป์ต่อชั่วโมงนะคะ โปรโมชั่นสั่งซื้อวันนี้นะคะ แถมฟรีไฮโดรมิเตอร์สำหรับวัดน้ำกลั่นแบตเตอรี่ พร้อมคู่มือการใช้งานมูลค่า สามร้อยเก้าสิบ บาทฟรีไปเลยนะคะ สั่งซื้อพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรจัดส่งได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ